อะไรกันด้วยหลายๆอย่างอะค่ะบางบางคนก็เออทำไมแบบว่าทำไมไม่มีโรงเรียนนี้ไม่มีโรงเรียนนี้ซึ่งจะจะจะบอกว่า คิวได้ ก็คือได้อะไรเงี้ยการการสรุปแล้วก็เลยได้ สี่โรงเรียนนี่ ก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ ที่อยู่ในในใจเหมือนกันอะไรเงี้ยใช่เราก็เลยแบบว่าเออดีใจดีใจ วันนั้นก็เลยแบบแอบแอบเข้าไปแซวน้องน้องอิงแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ก็จองบัตรได้ที่ สีกนวลตอนนี้ยังไม่ได้แข็งแรงเลยค่ะพี่ก็คือแบบเขายังเป็นรุ่นใหม่เขายังฟอร์มทีมยังไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ก็เลยแบบว่าเราไม่สามารถที่จะ พาน้องๆเข้ามาได้ค่ะ ถ้าถ้าแข็งแรงถ้าโอเคกับบ่ยากเด้ แต่อันนี้คือเราก็คิดว่าไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไหนอย่างน้อย พอพวกเรามารวมกันมันก็ยังเป็นเลือดของชิงช้าสวรรค์เลือดของคนวงดนตรีลูกทุ่งอยู่แล้วก็ให้คิด อ่าแบบนี้แล้วกันนะคะน้องๆหนูก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆโรงเรียนเขาก็อยากมาแต่ว่าคิวอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้อะไรเงี้ยมันอาจไม่จะยังยังไม่ประจวบเหมาะเหมาะกันอะไรเงี้ยก็ ก็ถือว่าสี่โรงเรียนนี้กับแอนอีกหนึ่งโรงเรียนเป็นตัวแทนของศรีกนวลอะไรเงี้ยเราก็มารวมกันแล้วก็เป็นตัวแทนของรายการชิงช้าสวรรค์เป็นต้นกำเนิดและต้นเส้นทางในคอนเสิร์ต สิบห้าปีแอนอรดีในครั้งนี้ค่ะ ใช่ อยากให้ทีมอรดีเขามาอยู่แล้วค่ะหนู ลูกเขาซ้อมอยู่นั่นลูกไปติดตามเพจเขาหรือยัง จองทั้งสองวันเลย <coughs> ขอบคุณมากๆนะคะสนุกสนานกันแน่ๆกับน้องๆยินดีกับน้องๆได้ประสบการณ์ใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทุกคนเหมือนหิวข้าวกันเลยอะแบบว่าไหวไหวกัน คิดถึงศรีกนวลใช่คิดถึงเหมือนกันค่ะ รอกรีดนี่ พี่แอนเคยอยู่โรงเรียนไม่เคยค่ะสวัสดีค่ะ อืม ฝากไปเด้อฝากไปเด้อผู้ใดเบิ่งกัน ไล่สดเข้าไปซื้อ ได้ในบ้านเขียวนะคะ แล้วก็บ้านฟ้า พร้อมค่ะ งานอะไรนะพี่แอนเพิ่งเข้ามาอยู่ไหนมานาเดียเธอไปอยู่ไหนมา เขาจะมีคอนเสิร์ต สิบห้าปีแอนอรดีวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะวันนี้พี่ขิมสวยมาก โอ้
ขอบคุณค่ะ
จริงๆพี่ขิมพี่ขิมเรียนคณะอะไรคะ
เรียนคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
อ๋อสาขา
สาขาสื่อสารการแสดงค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
พี่พี่เรียน เรียนวิทยุโทรทัศน์ ตอนนั้นอยู่ได้สองปีใช่แต่เรียนคณะนั้นแหละ
อ๋อ
เรียนวิทยุโทรทัศน์อาร์ทีวี
แต่หนูว่าหนูจะย้ายแล้ว
อ้าว ย้ายไปไหนจ๊ะ
ย้ายไปอาชญาวิทยาค่ะ อยากเป็นครูนันแบบมันเป็นเกี่ยวกับการสืบสวนคดีค่ะ
คณะ อ๋อ จริงเหรอ
ใช่
เออมันก็มีคณะ ใหม่ๆเกิดขึ้นเนาะ จริงๆมันมันมันไม่ผิดหรอกค่ะเราเราไปลองดูก่อนว่าชอบแบบ ชอบอะไรอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อแบบลงไปแล้วแล้วมัน มันไม่ใช่เราก็มี ส่วนมากก็จะลงตามเพื่อนไง ลงตามเพื่อนลงตาม ตามความคิดแวบแรกอะไรเงี้ยความรู้สึกแรก จริงๆเราอาจจะยังไม่รู้ว่าเราชอบอะไร
ตอนนี้เหมือนแบบแฟนคลับเขาไม่ไม่รู้ว่ามีแดนเซอร์มาด้วย
ไม่ได้มีแค่นักร้องไม่ใช่ไม่ได้มีแค่น้องๆชิงช้าสวรรค์นะคะมีทีมโรงเรียนเขามาด้วยก็คือแดนเซอร์โรงเรียนเขาอะทีมเขาอะมาด้วยค่ะ ใช่ทีมเขามาโชว์เลยแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะขนชุดหรือกระบะอะไรมามาด้วยอะตอนเนี้ยหนูไม่รู้เพราะว่าคือว่าเขาไม่บอกอะไรหนูเลยไงหนูก็เลยเนี่ยแอบแบบขอขึ้นไลฟ์ได้ไหมเดี๋ยวจะแอบแบบ
งาน
เออลองแอปถามดูเนี่ยน้องจะบอกไหม สรุปสุดท้ายรู้มาแค่ว่าไม่มีใครยอมใครอะค่ะ ใช่ พี่อิงหน้าเหมือนครูที่โรงเรียนหนูมาก
ขอบคุณค่ะ